สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับร้านไอซ์เกษตรยุคใหม่นะครับ หรือว่าภูมินทร์อะไหล่ยนต์ครับ วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอครับ เป็นผาน สาม นะครับ ดี พี สองสี่สาม เอช นะครับ ตัวนี้นะครับใส่รถไถรุ่น M นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เป็นรูสลักใหญ่นะครับ รองรับตั้งแต่ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ขึ้นไปนะครับ จนถึง เจ็ดสิบ แรงนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนใบใหม่นะครับ ใบใหม่สามใบ โครงสร้างก็โอเคนะครับ สีสันไม่สวยครับ แต่ว่าโครงสร้างโอเคครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทนี่ ส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรครับ ส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรครับ เอางี้ สามหมื่นเก้าพัน บาท เราไม่ขาย เราขาย สามหมื่นหกพัน ครับ จัดโปรโมชั่นไปเลย สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ ส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ย้ำนะครับว่าส่งฟรีด้วย ลดด้วย ส่งฟรีด้วยนะครับ ตัวนี้ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ ใครที่หานะครับไปใช้งานก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อยู่ สินค้าก็อยู่ร้านไอเกษตรยุคใหม่นะครับ หรือว่าภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ อยู่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ